เราก็ยกจากรถคือหิ้วสแลน หย่อนลงไปในนี้แล้วก็แกะสแลนออกเพื่อที่จะเอาสแลนกับเมทัลชีตออก พอเอาออกก็จะเหลือแต่เบ้าเปล่าๆแล้วเราก็จะทำการ คลุกดินเอาลงกลบนี่ดูรากทุเรียน ครับ เดี๋ยวจะกลบดินเข้าไปนะครับเวลากลบดินก็กลบให้ slope ขึ้นมา ปลูกไม่เกิน15วันต้องใส่ปุ๋ยแล้วนะครับต้นนี้รู้สึกว่าพอดีกับปุ๋ยนะปุ๋ยจะเหลือน้อยเต็มทีเจ้าของนะครับต้นไม้สวยไหมพี่
ดีค่ะยินดีค่ะ สวยมากชอบ
จริงไหม
จริงค่ะ
จริงมีอะไรพี่โทรไปหาผมได้เลย
โอเค
ถ่ายรูปส่งไลน์ไป
ค่ะ
ดีไม่ดีพี่ถ่ายส่งไปได้เลยนะ
อ่าฮะ
เพื่อที่จะได้ประเมินให้ว่าเฮ้ยไม้พี่มันไปถึงไหนมันควรจะทำอะไรต่อสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ก็มาปลูกทุเรียนนะครับมาแนะนำการปลูกให้พี่ นกอยู่ปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผม พี่เขาก็ซื้อทุเรียนไซส์ใหญ่แบบนี้เลยครับ เป็น ก้านยาวนะครับต้นนี้นะครับสวยไม่สวยลองดูนะครับท่านผู้ชม วิธีการปลูกนะครับ เราก็จะยกต้นลงจากรถนะครับหิ้วสแลนนะครับเอาลงตั้งนะครับเราจะฝังไปประมาณ 50% นะครับเราจะเหลือไว้ 50% นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการตัดสแลนออกนะครับแล้วเราถอดวงเมทัลชีตออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยตรงนี้ไว้แค่นี้ก่อนเราไปดูที่ปลูกเสร็จแล้วนะต้นนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับโดยใช้คนกับรถแมคโครนะครับช่วยกันนะครับ เราก็จะปั้นเป็นโคกซาลาเปาแบบนี้นะครับแต่ที่เนี่ยดินแดงครับดินดีเราเลยไม่ปั้นโคกก่อนเราเลยปลูกก่อนแล้วเอาดินเข้ามาล้อมครับเอาดินเข้ามาล้อมดินเข้ามาซ่อมไว้นะครับผม ครับ เราฝังไปประมาณ 60% แล้วโผล่ไว้ 40% นะครับต้นนี้ ปลูกเสร็จแล้วนะครับถ้าไม้ใหญ่แบบเนี้ยพันหมอนทองต้นเสริมรากนะครับต้องรดน้ำครั้งแรกให้เปียกชุ่มนะครับ ทั้งโคกเลยนะครับตั้งแต่ต้นเนี่ยออกมาด้านเนี้ยประมาณข้างละ2เมตรฝั่งนี้อีก2เมตรนะครับใช้น้ำประมาณ 200-300 ลิตรนะครับผม ถ้าดินมันไม่เปียกนะครับมันจะดึงเอาความชื้นจากตุ้มทุเรียนออกมานะครับจะทำให้ทุเรียนน้ำไม่พอได้นะครับ น้ำจริงๆต้องแรงกว่านี้นะครับน้ำก็ใช้ได้หมดนะครับน้ำประปาก็ได้ น้ำสระได้น้ำบาดาลได้ขอให้ค่า pH ของน้ำปกตินะครับ ค่า pH อยู่ 5.5 ถึง 6.8 เนี่ยโอเค ที่สำคัญนะครับบริเวณตุ้มนะครับเราต้องลดให้ได้ประมาณวันละ100 ลิตรนะครับทุกวันนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกหนักก็น้อยลงหรือไม่ลดได้นะครับคำนวณเอา ครับถ้าเราลดน้ำไม่ถึงหรือไม่เพียงพอนะครับทุเรียนเขาก็จะถอดใบนิดหน่อยครับ ถ้าน้ำเราไม่แรงนะครับเราจะต้องลดน้ำบริเวณตุ้มนะครับลดตรงนี้นะครับต้นนี้ยังปลูกไม่เสร็จนะครับแต่ว่าเราต้องย้ายรถไป ลงของหน้างานนะครับเดี๋ยวเราจะมากบแล้วมาแต่งใหม่นะครับ ครับเราลดที่ตุ้มเราจะไม่สามารถปล่อยน้ำทิ้งลงไปในหลุมข้างล่างได้นะครับถ้าเราปล่อยไว้นะครับน้ำมันจะไปขังอยู่ด้านล่างแล้วเราจะไม่รู้ปริมาณน้ำเราจะต้องลดกระจายกระจายให้ทั่วนะครับประมาณ200 ลิตร ถ้าเราปล่อยลงไปมันจะไปแฉะแต่ข้างล่างตุ้มจะไม่เปียกนะครับ
แล้วหลังจากที่เราปลูกเสร็จในแต่ละวันต้องปริมาณน้ำเท่าไหร่คะพี่ณัฐ
ครับ ช่วงแรกๆถ้าอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับวันหนึ่งอยู่ประมาณ200ฉีดให้ทั่วในเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เมตรครึ่งครับ ตัวที่กินรากกินน้ำจริงๆก็คือตัวตุ้มเดิมส่วนตัวด้านนอกเนี่ยต้องมีความชื้นอยู่ตลอด ลดน้ำในเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับประมาณอย่างน้อยนะครับ3 เมตรให้พอดีเลยก็4 เมตร ใบอ่อนนะครับหลังปลูกนะครับควรจะฉีดพ่นยาแมลงเชื้อรานะครับเพราะว่าเราขนย้ายมาแล้วก็ไม้ย้ายพื้นที่มานะครับก็จะมีแมลงเจ้าถิ่นนะครับเข้ามาชิมนะครับผม
ถ้าอย่างปลูกใหม่นี่ห้ามขาดน้ำเลยใช่ไหมคะ
ขาดไม่ได้ครับถ้าขาดน้ำนะครับอาการที่ออกก็คือใบจะเหลืองครับ
เพราะว่า
ใบจะเหลือง
ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งต้องใช้น้ำในปริมาณเยอะ
ใช้น้ำเยอะครับต้นใหญ่ใช้น้ำมากลูกค้าหลายๆท่านที่ซื้อไปนะครับซื้อมาแล้วเราดูว่ามีอาการใบเริ่มตกเริ่มเฉาเนี่ย เอาลงหลุมไว้แล้วสามารถลดน้ำก่อนได้นะครับแต่ไม่ลดเยอะ ลดประมาณ ครึ่งหนึ่งของเวลาปกติอย่างต้นเนี้ยก็ต้องลดประมาณ 50-60 ลิตรครับเพราะปกติเนี่ยต้องลดถึง100 ลิตรต่อวันถ้าเราไม่ลดเราปล่อยเขาเหี่ยวเฉานะครับแล้วต้นไม้เขาจะฟื้นช้าอย่างต้นเนี้ยยังไม่ถือว่าเหี่ยวเฉานะครับ ถือว่า กำลังต้องการน้ำพอดีนะครับผม เบื้องต้นนะครับเวลารถมาส่งของนะครับถ้าลูกค้าทำหลุมไว้นะครับรถก็จะมาทำการหย่อนลงหลุมให้ลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวถ้าคนงานก็จะค่อยๆไล่แกะไล่ปลูกไปครับผมเบื้องต้นนะครับเราเริ่มได้รูปทรงใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเราเหลืออีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยครับเราจะแต่ง slope อยู่ประมาณนี้นะครับจากต้นเนี่ยลงมาเนี่ยคือ2 เมตรฝั่งนู้น2 เมตรรวมกันเป็น4 เมตรนะครับสำหรับทุเรียนใหญ่ถามว่าทำไมเราต้องลาดลงมาเพื่อให้รากเขาไต่ กระจายออกมาด้านนอกนะครับ แล้วก็ น้ำไม่ขังนะครับถ้าน้ำท่วมขังนะครับหรือแฉะนะครับมันจะทำให้รากทุเรียนมีโอกาสเสียได้ง่ายอันนี้ที่ slope เยอะเพราะว่าอันนี้คือก้านยาวไม่ต้องการ น้ำขังเลยนะครับตัวนี้ไม่ชอบน้ำมากๆเลยแต่ต้องลดน้ำนะครับชอบเพียงความชุ่มชื้นนะครับ อันนี้ก็ยืมดินมานะครับเดี๋ยวจะเอามาเติมนะครับ
ด้านบนกบประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่ณัฐ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะเอาดินถุงนะครับมาเติมครับดินผสมของเรามาเติม
อ๋อค่ะ
พี่เขารอแกบอยู่ซึ่งตอนเนี้ยวันนี้เขาลืมแกลบดิบ ครับ
อันนี้คือดินล้วนๆยังไม่ได้ผสมอะไร
ใช่ไม่ได้ผสมอะไรนะครับ เดี๋ยวตัวใหม่เขาจะผสมนะครับแต่ว่าอันนี้เรามาสาธิตมาแนะนำให้ดูก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะเราก็เลย
ค่ะ
รอแกบไม่ไหวเพราะแกบต้องวิ่งไปเอาที่โรงสีครับผม แต่แบบนี้ก็ปลูกได้ครับเพียงแต่ว่าน้ำเราลดให้เพียงพออย่าลดเยอะเกินไป ที่แถวนี้สวยไหมครับธรรมชาติ
โอ้บรรยากาศดีนะคะ
ลอ งหันกล้องให้ท่านผู้ชมดูนะครับใครสนใจนะครับมาติดต่อซื้อได้นะครับที่นี่ <laughs> ไม่ได้โฆษณาให้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นมันสวยมากครับอยากจะแนะนำนะครับเห็นก็ว่ายังมีเหลืออยู่นะครับท่านใดสนใจก็มาติดต่อนะครับอยู่ที่แถว อะไรนะพี่ตรงนี้เรียกอะไรคลองม่วง
ครับผม
ไร่ละตรงนี้ไร่ละประมาณเท่าไหร่พี่3 ล้านเหรอ 2 ล้านกว่า
ถ้าไม่ผ่านในทุนก็
ครับ
ล้านกว่า
ติดต่อที่พี่เลยเจ้าของโดยตรงเลยพี่
ใช่
โอเคครับพี่นี่เจ้าของโดยตรงเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้าอย่างเนี้ย ผมพาไปหาซื้อได้
ได้ครับเอาของพี่ ผมแบ่งของพี่สัก100 ไร่ได้ไหมครับ
พี่ถามผม มีถึงนี้เปล่า
<laughs> ต้นนี้ก็ กบด้วยรถได้เท่านี้นะครับเพราะว่ามันจะติดกิ่งเดี๋ยวเขากลัวหัก เดี๋ยวให้คนมาทำต่อนะครับแล้วก็ ตรงนี้ลมแรงนะครับวันนี้ลมนิ่งแต่เย็นๆนะครับลมจะแรงมากก็จะค้ำหลัก4หลักแล้วก็ไม้คาดกลางหรืออ้อมนะครับแล้วแต่เราจะทำเลยนะครับต้นนี้เป็นพันธุ์ก้านยาว4 ปีครึ่งนะครับเสริมราก ครับ
มีพันธุ์อะไรบ้างพี่ณัฐพาชมแต่ละต้นหน่อยที่เอามาปลูก
เดี๋ยวดูก้านยาวก่อนนะครับต้นแรก
ค่ะ
แล้วก็ตามมาดูหมอนทองครับ
หมอน
3 รากนะครับอายุ4 ปีนิดๆนะครับผม
ค่ะ
ความสูงก็ราวๆ4 เมตรครับ
ปลูกช่วงนี้สแลนไม่ต้องนะคะ
ไม่ต้องแล้วครับน้ำดีๆความชุ่มชื้นในอากาศเขาพอมีเรียกว่า
ค่ะ
ความชื้นสัมผัสสูงกว่าเมื่อตอนหน้าแล้งแหละสแลนที่ห่อหุ้มมาต้องตัดออกแบบนี้นะครับตัดให้หมดเลย วงเหล็กแกะออกนะครับแบบนี้ครับวงเหล็กก็แกะออกแล้วนะครับ เราก็ตั้งต้นปลูกรอคนมากลบนะครับส่วนอันนี้เป็นการแต่งกิ่งให้ดูนะครับ กิ่งที่เราสามารถตัดออกได้เพื่อที่จะให้เขา ลดการคายน้ำช่วงการเคลื่อนย้ายนะครับ ดูรากทุเรียนของเรานะครับเดี๋ยวให้ดูราก นี่ครับนี่ดูรากทุเรียน ครับ เดี๋ยวจะกบดินเข้าไปนะครับเวลากบดินก็กบให้ slope ขึ้นมา
แต่ไม่ได้กบมิดเนาะ
ใช่ครับปุ๋ยยานะครับยัง ยาสามารถฉีดพ่นได้นะครับแต่ปุ๋ยงดก่อนนะครับประมาณ2 อาทิตย์ครับถึง3 อาทิตย์นะครับค่อยใส่ปุ๋ยนะครับส่วนอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับหว่านได้ตั้งแต่วันแรกที่ปลูกเลยนะครับต้นนี้ก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับที่ ทุกท่านเคยถามว่า เอาไปปลูกยังไงทำแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวทำแบบคลิปนี้นะครับท่านอายุ4 ปีนิดๆนะครับผมแตกยอดดีสมบูรณ์นะครับผมแต่ว่าพี่คนนี้ที่เขาซื้อมาลูกค้าคนนี้เขาสั่งไว้3 เดือนแล้วไม้เราก็จะเลี้ยงมาก็จะแตกเยอะนะครับผมแต่โดยทั่วไปแล้วก็คือเราจะไม่รับนานนะครับช่วงนี้ไม่มีที่จะตั้งครับโต ไม้มันโตไวแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนครับมันแตกยอดบ่อยนะครับเราก็ต้องดูแลรักษาใบนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าเอามารักษาที่สวนนะครับจะได้หัดไปในตัวนะครับส่วนต้นนี้ยิ่งใหญ่กว่าอีกครับนี่ครับต้นนี้ยิ่งใหญ่กว่า โตขึ้นไปอีกครับนี่อีกไซส์หนึ่ง
ตอนนี้ก็หมอนใช่ไหมคะ
หมอนทองเหมือนกันครับ ต่อคู่ครับ
ถ้าอย่างไซส์นี้ยังพอมีไหมคะพี่นัท
ยังมีอยู่ครับแต่ว่าอาจจะเป็นไซส์นั้นบ้างไซส์นี้บ้างก็ต้องคัดเอาครับผม
ค่ะ
ก็มีใหญ่มีเล็กครับไม้เราเลี้ยงไว้หลายหลายต้นนะครับก็ไม่ได้ไปดูได้ทุกวัน อยากให้ลูกค้าไปดูเองครับผม
อันนี้ก็คือเสริมรากนะคะ
ใช่ครับต่อคู่ทั้งหมดครับไม้ผม
ที่เห็นมีรอยสเปรย์ก็คือ
อันนี้คือรายการจองครับว่ามาปลูกที่ไหนอันนี้มาปลูกที่คลองม่วงครับ
สัญลักษณ์ค่ะ ของม่วง
อำเภอปากช่องครับ
ตอนที่มาจากร้านพี่นัทนี่ก็คือจะมาในลักษณะแบบนี้ก็คือมีวง
ใช่มีวงเหล็กด้านใน
เมทัลชีต ค่ะ
มีสแลนเป็นตัวหิ้วมา
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ยกจากรถคือหิ้วสแลน หย่อนลงไปในนี้แล้วก็แกะสแลนออกเพื่อที่จะเอาสแลนกับเมทัลชีตออก พอเอาออกก็จะเหลือแต่เบ้าเปล่าๆแล้วเราก็จะทำการ คลุกดินเอาลงกลบก็จะเป็นเหมือนต้นเมื่อกี้ส่วนต้นนี้เป็นต้นก้านยาวนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังอยู่ในระยะ เตรียมการนะครับเดี๋ยวจะต้องที่เรายังตั้งเอนอยู่เพราะว่าเราต้องตะแคงเอาสแลนออกครับสแลนที่อยู่ข้างใต้นะครับต้องดึงออกให้ได้นะครับถ้าดึงออกไม่ได้ก็ต้องตัดออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ต้นนี้ก็ ถ้าเลี้ยงดีๆ2 ปีน่าจะติดดอกครับต้นนี้เกือบ5 ปีครับ
ก้านยาวนี่เป็นพันธุ์ที่
ผมว่า
อาจจะเลี้ยงยากไหมคะ
เลี้ยงยากก้านยาวถ้าเทียบกับหมอนทองยังยากกว่าหมอนปลูกไม่เกิน15 วันต้องใส่ปุ๋ยแล้วนะครับต้นนี้รู้สึกว่าพอดีกับปุ๋ยนะปุ๋ยจะเหลือน้อยเต็มที
หลังจากปลูกนี่คือสามารถให้ปุ๋ยได้ตอนไหนคะพี่ณัฐ
15 วัน
15วัน
ไม้ใหญ่แบบนี้ครับไม่รอเดือน2 เดือนนะครับขาดปุ๋ยก่อนครับเพราะว่าใบจำนวนมากครับ ปุ๋ยในพื้นที่ดินดีจริงแต่ปุ๋ยอาจจะน้อยก็ได้ ครับผม
แล้วก็ห้ามขาดน้ำนะคะ
ครับน้ำไม่ได้เลยต้นหนึ่งเนี่ย200 ลิตรต่อวันครับ
ลักษณะดินก็คือ แบบนี้ก็คือทุเรียนชอบเลย
ชอบครับแบบนี้ชอบเนื้อเหลืองอ๋อยเลยครับเหลืองส้มเลย
ค่ะ
รสชาติดีเนื้อแห้งเลยครับดินแบบนี้มันโศกไว ครับ
ลักษณะเหมือนที่เราไปที่วังกระทะเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะตรงนี้กับวังกระทะห่างกัน10 กว่าโลครับ ไม่ไกล
วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นตอนแกะวง
ใช่ครับเพราะว่าไม่มีคนช่วยแกะครับวันนี้เครื่องมือไปหมดแล้วแล้วช่วงนี้ก็
ค่ะ
ลูกน้องหมดแรงแล้วครับผม
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพีทกับพี่ณัฐก็ต้องไปถ่ายที่ สวนที่วังกระทะต่อก็
ใช่เดี๋ยวจะไปดูให้คุณเขาที่วังกระทะต่อนะครับเห็นบอกว่า
ค่ะ
ทุเรียนเป็นแบบนี้ช่วยมาดูหน่อยเป็นยังไงครับคุณสวยหมดเลยมีแค่ 7-8 ต้นที่ใบเหลืองแก้ยังไงคอยแนะนำดูแลให้ท่านได้ตามสมควรนะครับมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาถ่ายรูปส่งไลน์มาหาผมได้เลย5 วัน 7 วัน 10 วันนะครับส่งมาดู เพื่อที่จะประเมินว่าแต่ละต้นของท่านที่ปลูกไปตอนนี้มันผ่านไหมมันควรทำอะไรต่อไหมหรือพ้นระยะ เรียกว่าไม้มันติดหรือยังรากมันเดินหรือยังแบบนั้นนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับส่งมาได้อาจจะตอบช้าหน่อยวันครึ่งวัน2 วันโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ สายตาเริ่มยาวครับมองไม่ค่อยเห็นถ้าท่านส่งไลน์มาอย่างเดียวเนี่ยไม่มีแว่นนะครับ หมดสิทธิ์นะครับอ่านจะไม่ออกแล้วนะครับไม่เห็นต้องพกแว่นถ้าลืมแว่นก็ไม่ได้ตอบเลยวันนั้นทั้งวันนะครับผมก็จะไปตอบช่วงกลางคืนให้เหมือนที่หลายๆท่านไปอ่านไลน์ตอนตี 1 ตี 2ครับถ่ายมาตั้งนานนะครับไม่ได้ดูเจ้าของผู้มีอุปการะคุณเลยอันนี้คือเจ้าของนะครับต้นไม้สวยไหมพี่
อาจารย์ไปตั้งนาน ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ สวยมากชอบ
จริงไหม
จริงค่ะ
จริงไหมฝากผมนานไหม
จริง เออเออ <laughs> นานมากแต่ว่า
นานมากนะ
โอเคขอบคุณมากค่ะดีใจที่ได้มา
ครับ ครับผม ครับแต่ลูกค้าท่านอื่นอย่าฝากผมนานนะครับผม
<laughs>
ครับ
โอเค
ครับพื้นที่ของพี่สวยมากเลยสวยจริงๆครับผมครับ
อ่า โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับพี่ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามดูแล
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับมี
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรพี่โทรไปหาผมได้เลย
โอเค
ถ่ายรูปส่งไลน์ไป
ค่ะ
ดีไม่ดีพี่ถ่ายส่งไปได้เลยนะ
อ่าฮะ
เพื่อที่จะได้ประเมินให้ว่าเฮ้ยไม้พี่มันไปถึงไหนมันควรจะทำอะไรต่อ
อาโอเค
ยาไม่เป็นทุก10 วันฉีดเลยไม่ต้องรอว่า
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าถ้ามันมีแล้วพี่อาจจะดูไม่เป็น
อะฮะ ป้องกัน อาป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันไว้ก่อนส่วนปุ๋ยหลังปลูกเนี่ย2
อา
อาทิตย์ใส่ได้เลย
ค่ะ
อะมิโนฮิวมิกกระสอบน้ำเงิน
อือฮึ
ปลูกแล้วใส่เสร็จแล้วหว่านวันนี้ได้เลยต้นละ 4-5 กำมือ
อา
ส่วนปุ๋ย20 10 10 รอ2 อาทิตย์
ค่ะ
ต้นขนาดนี้ใส่2 กำมือหว่านให้ ดูให้ทั่วเสาเหล็กหรือชายทรง
อ๋อ
ตั้งแต่ในทรงพุ่มดีกว่า
ค่ะๆอะฮะโอเค
หว่านให้หมดกระจายกระจายเหมือนฝนตก โอเคครับแล้วก็ต้นเล็กใส่แค่ 2 ช้อน3
รับทราบๆค่ะ
ช้อน 5 ช้อนสำหรับ นกหยิบ
อะฮะโอเคค่ะ
จ้ะน้ำอย่าลืมนะพี่วันหนึ่ง
อ่า1
200 ลิตรเนี่ยฉีดให้ทั่วไม่ได้ปล่อยซึมลงไปก้นหลุม
อือฮึ
ฉีดให้ทั่ว
ฉีดให้ทั่วรอบ
ไม่ใช่รอบทั้งหมดในทรงพุ่มเหมือนกัน
รอบวง อ๋อทั้งพุ่มแล้วก็วงด้วย
ใช่ วงด้วยทั้งหมดคือให้ลงไปในนี้ถ้าเราไปปล่อยเฉยๆเขาจะลงไปอยู่กองส่วนด้านบนก็ไม่โดนน้ำ
อา ค่ะ อืม อืมโอเค
ไม่ถูก
ค่ะๆโอเค
โอเคพี่ตามนี้
ได้แล้ว
ต้นทุเรียนไม่สามารถมาตีขอบล้อมแล้วปล่อยน้ำขังเหมือนต้นอันนี้พี่ได้
อืม
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ต้องเป็นเนินให้เขา
ได้ครับส่วนยาตัวหนึ่งมันชื่อไพริดาเบนไรแดงให้ฉีดแยกกับยาตัวอื่น
อา โอเค
อย่างเดียวไม่ผสมกับใคร
ค่ะ
ฉีด2 ครั้งห่างกัน5 วันแล้วก็เว้นไปเดือนหนึ่ง2 ครั้งห่างกัน5 วัน
อือฮึ
เขาจะมากินเฉพาะใบแก่ไรแดง
อืม
โอเคพี่ตามนี้มีอะไรโทรไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ